ล่าสุดคืพยานใช่ไหมคะสืบพย,ยานไปแล้วทั้งหมด3ครั้งนะคะค่ะ <Okay. S 1> ก็ครั้งที่4 <Okay. S 1> ครั้งต่อไปเนี่ย ในวันที่28เมษาปี68เลยเพราะว่าคิวสารท่านแน่นมากๆเลยก็นะะลเลยได้ถึงเดือนเมษาเลยค่ะย่าง <ฤ RN. S 2> ล่าถึงการพูดคุยเป็นยังไงบ้างคะการพูดคุยในในชั้นศาลใช่ไหมคะก็จะเป็นเรื่องของสเตทเมนต์นะคะยอดโอนแต่ละยอดเขาก็ทนายเขาก็จะถามเราว่ายอดเนี้ยมันมีดอกเบี้ยอยู่ใน ในการโอนเงินหรือเปล่าเราก็จะตอบไปนะคะว่าในยอดนั้นเนี่ยมันเป็นเงินต้นมันมันไม่ได้มีผลตอบแทนอยู่ในนั้นเพราะว่าตอนที่เราโอนเงินให้เขาเนี่ยเราหักผลตอบแทนเรียบร้อยแล้วในทุกครั้งและในทุกๆครั้งเนี่ยเขาโทรหาเราทุกครั้งเนี่ยเขาต้องการเงินจากเราชวนเราไปลงทุนซึ่งคือเขาต้องการเงินจากเราเนี่ยเขาจะโทรมาแล้วก็คนต้องการเงินจากเราก็คือมานําเสนอในแต่ละยอดเขาให้ผลตอบแทนเราไม่เท่ากัน มันก็ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละว่าเขาบอกแล้วว่าเขาจะเอาเงินไปลงทุนกระเป๋าในส่วนตัวเขาเองเขาก็ลงทุนกับเพื่อนเขาไปด้วยแต่เขามาชวนเราแล้วเขาต้องการเงินจากเราทั้งหมดที่เราโอนไป32ครั้งะคะ่ะมันมันเยอะมากๆเขาโทรแบบโทรโทรเยอะมากต้องการเงินเงินเยอะมากแล้วเราก็ได้นำหมายสารไปดูเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วอะคะ่ะ การที่เราจะลงทุนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเราโอนไป10,000บาทถ้าเขาเอาเงินเราไปลงทุนต่อเขาต้องโอนต่อไปให้คนอื่นบ้างไหมคะแต่ในเตทเมนที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้โอนต่อไปให้ใครเลยเขาโอนไปให้ลูกให้สามีกับเจ้านีข้น่านอื่นในยอดเงินแต่ละวันที่เขาได้รับทุกวันที่ลูกหมีดูเตทเมนด้วยตาของลูกหมีเองเนี่ยเงินมันถูกกระจายไปที่อื่นในทุกๆยอดและเป็นอย่างนี้ทุกๆวัน เราก็เลยเห็นชัดเจนด้วยตาของเราเองเลยว่าเขาไม่ได้เอาเงิน1,000 0หมื่นในยอดนี้5,000 0ในยอดนี้2,000 0 0ในยอดนี้โอนไปให้คนคนนั้นที่เป็นลงทุนร่วมกันมันต้องเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็ทุกๆยอดสุดนะคะเนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่ลุงหมีอยากจะเล่าให้ฟัง ค่ะัจาจากที่มีการพูดมีล่ามสำหรับพีลูกหีที่ว่ามันมีแนวโน้มไปดีค่ะคือแนวโน้มศาลท่านก็คงรับยื่นคําฟ้องของจากเราอะคะ่ะแล้วก็พอเป็นฝ่ายโจทก์ที่ให้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในฝ่ายของจําเลยพอถึงฝ่ายจําเลยเนี่ยทนายของเราก็จะซักค้านในฝ่ายของจาเลยะคะ่ะก็จะเป็นขั้นตอนอันนั้นต่อไปะคะ่ะแต่มันมีทั้งหมด3คดีนะคะคดีที่พูดไปก็คือคดีช่อโก ในวันที่วันจันทร์ที่16นี้นะคะก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทก็จะเป็นอีกหนึ่งคดีแล้ววันที่17วันอังคาร17ธันวาเน,นี้ยค่ะก็เป็นนัดไก่เกี่ยในเรื่องของคดีเช็คเด้งใช่มันมีทั้งหมด3คดีที่เราแจ้งไปอะคะ่ะเราก็เจตนาเราตั้งแต่ต้นเลยก็คือ เราอยากให้ประชาชนระมัดระวังเรื่องการช่อโกงการหลอกลวงจากทุกๆคนทุกๆวงการ<ๆ>เพราะว่าคนเราเนี่ยมาหลอกลวงเราเนี่ยบางทีตัวลูกหมีเองเนี่ยก็ไว้ใจเชื่อใจกับคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีมีชื่อเสียงโปรไฟล์ดีเราหลงเชื่อสนิทลูกหมีก็เลยอยากจะเตือนภัยสงังคม ว่าลูกมีเจอแบบนี้นะทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ในมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นซื้อขายออนไลน์หรือการโกงเงินการหลอกลวงมันเยอะมากๆค่ะคนเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับศิลธรรมก็น้อยลงแล้วก็เห็นประโยชน์แต่ส่วนตนกับส่วนครอบครัวที่จะไปใช้จ่ายกินอยู่สบายแต่ว่า มันคนอื่นเดือดร้อนนะคะเจ้านี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน <Okay. S 1> ก็เลยอยากจะเตือนภัยสังคมและตัวลูกหมีก็เจ็บปวดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราแล้วมันเป็นวันปีใหม่ที่ลูกเงินลูกหมีเช็คมันเด้งะคะ่ะหนึ่งล้านแรกก็เด้งแล้วอะ่ะและการที่เขาจ่ายเช็คให้ลูกหมีมาทั้งหมด9้าใบเนี่ยมันคือเรารอแล้วรออีกรอจนจนทุกข์จนหายทุกข์จนเครียดจนหายเครียดมันอารมณ์เราก็แบบ เครียดกับเงินที่เราสูญเสียไปมันเป็นเงินเก็บของลุงหมีนะคะสองล้านแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าลุงหมีทำงานตลอดใช่แล้วตอนนี้พี่ลุงหมียังมีความเครียดหรือว่าความช่วยอะไรไหมเพราะว่าเราก็มีตั้งสามคดีแล้วก็เงินเราก็ยังไม่ได้ใช่ค่ะ ก็มีความเครียดเหมือนกันนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้มันก็ต้องใช้นะคะเราก็เรียนปริญญาเอกอยู่มันก็ต้องใช้ลูกมีกก็ดอกเรียนเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเรียนแล้วก็ในเรื่องอื่นค่ะคือตอนนี้เราทํางานหาม,มาได้อะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันเก็บได้ก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เงินก้อนสองล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่เราเก็บมาตลอด ระยะเวลาที่เราเก็บก้อนนี้ไว้รักษาพ่อแม่ในตอนยังฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะฉุกเฉินเมื่อไหร่ซึ่งเงินสดเราก็ไม่ได้เยอะนะคะมันก็เป็นความเครียดของเจ้าหนี้เหมือนกันซึ่งแบบตรงเนี้ยตอนที่มายืมเงินเราพูดจาดีแบบไว้ใจพี่เถอะไว้ใจพี่ได้พี่การันตีถ้าลูกหนีเดือดร้อนก็เอาเงินพี่ก่อนพรีเซนต์แบบติบดดีแต่สุดท้ายตัวเอง ตอนนี้ยังไม่มีเงินไปจ่ายลูกหนี้คนอื่น3,000ที่ลุงหมีได้ยินมาเขายังไม่จ่ายเลยเดือนเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าคือคุณคุณทำแบบนี้เพื่ออะไรแล้วก็เหมือนกับคนอย่างนี้อยู่ในสังคมมันก็น่ากลัวค่ะถ้าลุงหมีไม่ไม่ออกมามันก็จะเป็นอันตรายต่อบุคคลท่านอื่นๆที่อยู่ใกล้ อย่างล่าสุดที่เจอก็คือเจอเผชิญหน้าเลยค่ะเจอเผชิญหน้าสามสามอ่สามครั้งแล้วค่ะสามสองครั้งค่ะขอโทษทีเจอเผชิญหน้าสองครั้งแล้วครั้งแรกเขาไม่ได้มาสองครั้งก็เจออย่างล่าสุดอีกฝ่านก็จะบอกว่าพี่ลูกหนี้ไม่ตั้งใจทำลายชื่อเสียงเขามันไม่ได้ตั้งใจอ่ะก,ก็หลักฐานมันเห็นอยู่แล้วว่าหนึ่งมกราคุณไม่ได้จ่ายเราแล้วเราทวงทุกวัน หนึเดือนมี30วันกว่าที่ลูกหมีจะแจ้งความคือสี่เมษามันเกือบ90วันเกือบร้อยวันที่ฉันทวงเธอแล้วฉันไม่ได้ออกมาพูดชื่อเธอเธอออกมาหน้าสอนอเองว่าเธอเป็นใครวันที่แจ้งความสอนอทงหล่อ4ี่เมษาเนี่ยลูกหมีอ่ะโทรหาเขาเปิดสปกเกอร์โฟนต่อหน้าพนักงานสอบสวนและเพื่อนที่ไปแจ้งความร่วมกันเขาก็รับทราบเขามีโอกาสเคลีย เขาก็ไม่ทําและไหนบอกว่าลูกหมีจะไปทําลายชื่อเสียงเขาได้ยังไงมันไม่ได้ทาแล้วลูกหมีแถลงข่าวครั้งแรกที่สํานักงานของอาจารย์เดชาคือวันที่13มิถุนาเมษายนพฤษภามิถุนาเกือบสามเดือนคุณมีโอกาสเคลียร์มันยาวนานมากแล้วคุณจะมาบอกว่าคุณไม่ได้จ่ายนี่แค่วันเดียวหรือว่าคุณจะมาทําลายชื่อเสียงคนที่ทําลายชื่อเสียงคือตัวคุณเองที่คุณกระทําแบบเนี้ กับลูกหมีกับเจ้าน,น,นี่คนอื่นๆงั้นมันไม่มีเจ้าน,น,นี่คนอื่นออกมายืนรวมหรอกคะ่ะมันมีอีกหลายคนที่เขาไม่ได้มาออกแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เขาไปยืมเงินคนอื่นที่ลูกหมีทราบข่าวมาอย่างเงี้ยน,นี่คือเป็นแค่เล่าให้ฟังนะคะซึ่งแบบคําพูดคุณมันมัน,ม,นมันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลยแล้วคุณจ่ายเช็คมาเก้าใบเพื่ออะไรเงินคุณไม่มีในบัญชีคุณเขียนเช็คได้ยังไงการกระทาของคุณคืออะไร มันทําเป็นธรรมานานแล้วเลยหอม่าเหมือนเวลาเราออกมาพูดอะไรเนี่ยเราือมว่าเราบอกกันแต่งหามออยาเค่เหมือนหิวแสงเหมือนหิวแสงคือคนเราความดีคนดีอยู่ที่ไหนแสงมันเข้าหาเองค่ะแล้วทุกคนลูกหม,มีอยู่ในวงการยีสิปีลูกหม,มีก็เป็นคนปกติที่แบบ ทำงานปกติลูกหมีไม่เคยจะไปอวดใดๆทั้งสิ้นลูกหมีก็ทํางานของลูกหมีอยู่แล้วลูกหมีก็เปิดโรงเรียนสอนเดินแบบมา20ปีแสงลูกหมีไม่เคยหิวเลยค่ะเพราะว่าเราประมาณตนอยู่แล้วไม่จําเป็นถึงเวลาเดี๋ยวมันแสงมันมาเองค่ะแต่เราก็เชื่อมั่นในความดีว่าเจตนาเราคือช่วยเหลือสังคมเลยลูกหมีอายุเท่าไหร่แล้วลูกหมีอยากจะ เป็นตัวอย่างให้สังคมว่ามันมีคนแบบนี้อยู่นะคุณต้องระวังประชาชนต้องระวังแล้วมันจะเป็นจริงปีนี้ก็คือข่าวออกมาเยอะมากที่แบบคนเราแบบอยู่ในวงการไปหลอกคนอื่นแล้วก็ดาราท่านอื่นๆก็โดนกันเยอะแยะจนทุกคนก็ต้องออกมาเพื่อปกป้องทวงสิทธิ์ของตัวเองทวงเงินของตัวเองเงินจะหมื่นเดียวสองหมื่นสองแสนมันคือเงินค่ะที่เจ้าของเงินเขาต้องการคืนแต่คุณ เอาเงินเข้าไปหลักฐานก็มีแล้วคุณไม่คืนนะคะมันจะถามว่าใครหินแสงมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเงินของเราอย่าการแก้ปัญหาก็บอกตลอดว่าถ้าคุณยอมรับมันก็น่าจะดีขึ้นแต่นี่คือยอมรับยอมรับว่าเอาเงินไปแต่ว่าไม่คืน <c oughs> ค,คิดว่าบทสรุปมันจะบทสรุปก็คงต้องให้ศาลตัดสินนะคะก็ <c oughs> คงน่าจะ ปีหน้าก็ไม่น่าจะจบปีหน้าก็คิดว่าน่าจะยังไม่จบส่วนเงินสองล้านนะคะที่เราต้องได้ทืนนอะลุกหม,มีก็คิดว่าในเมื่อเจ้าหนี้คนที่ผ่านมาเนี่ยสามพันเขายังไม่จ่ายแล้วลูกหม,มีจะทํายังไงก็คือต้องทํางานเก็บเงินใหม่เริ่มต้นใหม่ดีกว่าใช่แล้วก็แบบเราก็เป็นของเราเหมือนเดิมค่ะทํางานทําดีที่สุดเท่าที่ทําได้แล้วก็ เป็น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 ครูสอนเดินแบบสอนลูกเลยเราก็ต้องทํางานของเราแล้วเราก็เราก็ต้องยึดมั่นในในในความเป็นเราอะ่ะก็ต้องสู้ต่อไปอะอคะ<อ>คิด<อ>ว่ายัางไงก็จะไม่ได้คืูคิดว่ามันมันเป็นเหมือนอภิน,นิหาร ว่าโชคดีหรือว่าบุญหล่นครับมั้งคะกว่าจะได้คืนอันเนี้ยค่ะมีแบบไปไหว้ไปขออะไรนะคะก็มีไปไหว้ไ,ไหว้พระนะคะก็มีไปทุกวัด เดินทางไปไหนก็จะไปไหว้ทุกวัดแล้วก็ทําบุญอะไรต่างๆก็จ่ายฐานเมื่อวานไปงานบวชมาก็อธิฐานอธิฐานสิ่งเดียวเลยค่ะหนึ่งปีแล้วว่าขอให้ได้เงินสองล้านคืนแล้วลูกหมีก็บอกตรงนี้เลยว่าถ้าคืนเงินก็คือจบแต่ถ้าไม่คืนก็ทวงกันไปเรื่อยๆค่ะรอไปเรื่อยๆค่ะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของที่ลูกหมีทํางานจริงๆไอ้อย่างก่อนหนี้ที่ลิลลี่ยกมือไหว้สวัสดีเขาแต่เขาแบบไม่รับไหว้เลยค่ะ ลูกหมีมองไหวไหบ้างคะก็ลูกหมีอยู่ในบันลังนะนะคะแล้วก็ลิลลี่เขาตามมาทีหลังเราก็เลยไม่เห็นซีนนั้นนะคะแล้วก็แต่ลิลลี่เขาก็เล่าให้ฟังก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่ไหวหรือไม่พอใจค่ะใช่ขอบคุณค่ะโอเคหนึงสองสาม